สำหรับวินัยนี้เป็นระเบียบที่ท่านทั้งหลาย จะต้องปฏิบัติให้ครบทุกสิกขาบท ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะบกพร่องอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมจะพูดข้อวัดปฏิบัติบางประการ ให้ฟังเป็นประจำวัน คือก่อนที่จะพูดถึงวินัย <coughs> ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความประพฤติพร้อม15อย่างในจรณะ15คือ1ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีลนี่หมายถึงว่าต้องปฏิบัติวินัยทุกสิกขาบท เรื่องวินัยนี่ควรจะรัดตัวให้มากจะหาทางเลี่ยงมันจะเกิดเป็นเปรตและเป็นสัตว์นรก 2อินทรีย์สังวรระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่าสนใจกับอารมณ์ของความชั่ว3โภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควร ถือว่ากินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นในสี4ชาคริยานุโยคต้องมีการมีสติสัมปชัญญะประกอบความเพียรเพื่อความดี ทรงอยู่ในจรณะ15บารมี10อยู่ตลอดเวลา5ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าด้วยปัญญาพิจารณาแล้ว6หิริมีความละอายถ้าเราจะละเมิดวินัยและธรรมะจงมีความละอายว่าเราเลว7โอตตัปปะ กลัวผลของความชั่วว่ามันจะเกิดทำให้ผลเดือดมีก็ทำให้เกิดความเดือดร้อน8พาหุสัจจะฟังมากเรียนมากปฏิบัติดีมาก9สติเป็นผู้ไม่ลืมตัวอยู่เสมอ10ระลึกไว้ได้เสมอว่าเรามีข้อวัดปฏิบัติมีวินัยกี่สิกขาบทมีธรรมะอะไรที่จะต้องปฏิบัติ11ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาตามพระธรรมวินัยอยู่เสมอ และปัญญามาพิจารณาใคร่ครวญความประพฤติของเรา12ปฐมฌาน13ทุติยฌาน14จตุตฌาน14ตติยฌาน15จตุตฌาน สิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ขอท่านนักพรตทั้งหลายปฏิบัติให้ได้ให้ครบถ้วน ด้วยการตั้งใจปฏิบัติจริง ไม่ใช่ว่าสักเข้าแต่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อหวังศาสนาเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่การประกอบอาชีพ แล้วก็จงอย่าลืมคำว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา เรื่องแปลเป็นใจความว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ข้อนี้ต้องจำไว้เสมอแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่าประกอบด้วยราคะ อย่าประกอบด้วยโลภะอย่าประกอบด้วยโทสะอย่าประกอบด้วยโมหะ จงละอาการสิ่งทั้งสามรายการนี้ให้สลายตัวไป ท่านจึงจะชื่อว่าเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา นี่มาว่ากันถึงพระวินัย นี่ในอนุศาสตร์8ประการที่พระอุปัชฌาย์บอก ย่นย่อมาเป็นนิสัยคือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติสี่ และกรณียกิจกิจที่ควรจะเว้นสี่ พระวินัยนี่ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทุกสิกขาบทอย่างเคร่งครัด อย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยง เพราะโทษแห่งการละเมิดพระวินัยตัวอย่างย่อๆได้บอกมาแล้วในตอนต้น ท่านกล่าวไว้ในนวโกวาทว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิตมีสี่อย่างคือ 1เที่ยวบิณฑบาต 2นุ่งห่มผ้าบังสุกุล 3อยู่โคนไม้ 4ฉันยาดองในน้ำมูตรเน่า แต่ว่าเวลานี้ผ้าบังสุกุลมีน้อยชาวบ้านเขาถวายมาก ก็ไม่เป็นไร อยู่ยาเขามีขายเยอะก็ใช้ตามควร แล้วต่อไปท่านบอกว่ากิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอกรณียกิจมีสี่อย่างคือ 1เสพเมถุน 2ลักของเขา 3ฆ่าสัตว์ 4พูดอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน กิจสี่อย่างนี้ท่านบอกว่าบรรพชิตทำไม่ได้ต้องขาดจากความเป็นภิกษุ นี่ต่อไป สิกขาบท ท่านบอกว่าสิกขาคือกิจที่บรรดาพระที่ต้องศึกษาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาแล้วจะมีอยู่สามอย่าง คือศีลสมาธิปัญญา ศีล ก็หมายถึงว่าการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล ก็ได้แก่สิกขาบทที่เรียกว่าวินัย ท่านจะต้องครบถ้วนทุกสิกขาบท จงอย่าคิดว่าอย่างนั้นเล็กน้อยอย่างนี้เล็กน้อยตามที่สอนกัน อย่างนี้ไม่เอาที่นี่ไม่ต้องการคนเลวมาปลดเปลื้องความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนี่ไม่เอา แต่ฝ่าฝืนเมื่อไรจะถือว่าเป็นลูกใครนะ เมื่อบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคัดค้าน ถ้าจะขับจะไล่จะลงโทษเป็นเรื่องของพระระเบียบวินัยพ่อแม่ไม่มีส่วน และข้อต่อไปท่านบอกว่ารักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิคือทรงอารมณ์ละจากนิวรณ์5ประการให้จิตเป็นฌานอยู่เป็นปกติ สำหรับปัญญาท่านบอกว่าการรอบรู้ในขันธ์ห้าคือเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อารมณ์เราไม่ติดอยู่ในกายเราไม่ติดอยู่ในกายอื่นไม่ติดอยู่ในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอันนี้ชื่อว่าเป็นปัญญา เป็นกิจที่พระจะต้องศึกษาพระจะต้องทำกันเป็นปกติ ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าโทษที่เกิดจากความละเมิดที่ข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามเรียกว่าอาบัติ อาบัติก็คือความชั่ว ท่านละเมิดเมื่อไรท่านก็ชั่วเมื่อนั้นสิกขาบทใดก็สิกขาบทนั้นแหละ แต่ละสิกขาบทย่อมมีโทษสำหรับท่านอยู่เสมอ อาบัตินั้นมีชื่ออยู่7อย่างคือปราชิก1สังฆาทิเศษ1ทนใจ1ปาจิตตี1ปาจิเทสนิยะ1ทุกกฎ1ทุพภาสิทธิ์1แต่ละอย่างของสิกขาบท ก็เป็นโทษต้องลงนรกแล้วก็เป็นเปรตเหมือนกัน นี่คำอธิบายของท่านว่าปราชิกนั้นภิกษุต้องคนแล้วต้องขาดจากความเป็นภิกษุ พ้นเลยบวชอีกใหม่ก็ไม่ขึ้น เมื่อเป็นปราชิกแล้วไปบวชใหม่ก็ไม่เป็นพระ เข้าไปร่วมสังฆกรรมทุกอย่างสังฆกรรมเขาเสียหมดการบวชพระก็ไม่เป็นพระ นี่สังฆาทิเศษนั้นต้องเข้าแล้วต้องอยู่กรรมจึงจะพ้นได้ กรรมปริวาสกรรมก็อย่าอยู่ซะเลยดีกว่าไม่ให้มันเป็นซะเลยปราชิกเราก็ไม่เป็นสังฆาทิเศษเราก็ไม่เป็น ถ้าขืนเป็นจุดใดจุดหนึ่งก็หมายถึงว่าต้องลงนรก ท่านบอกอีก5อย่างนั้นเมื่อต้องเขาแล้วแสดงต่อหน้าสงฆ์หรือคณะพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็พ้นได้อันนี้ไม่จริง คำว่าพ้นนี่ไม่จริงเป็นแต่เพียงยับยั้งดูตัวอย่างภาษาบาลีที่แสดงอาบัติ ว่าณปุในวังกริสามิข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกณปุในวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีกณปุในวังจินตยสามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีก แล้วการที่พวกท่านนั้นหลายแสดงอาบัติมาทำใหม่หรือเปล่า ถ้าทำใหม่ก็เรียกว่ายังสร้างความเลวอยู่ ตอนนี้ส่วนที่ทำไปแล้วจะถือว่าแสดงพ้นมันก็ไม่ได้ ตัวอย่างที่ผมพูดไว้ว่าวันนี้เราขโมยของชาวบ้านเขา แต่วันพรุ่งนี้เราเห็นว่าการขโมยเป็นของไม่ดีมันมีโทษ แล้วก็เลิกเป็นคนขโมยเสียแต่โทษที่เราขโมยแล้ววันนี้มันพ้นเงื้อมือกฎหมายไหม นั่นก็ยังต้องผิดตามตัวบทกฎหมายที่เขาวางไว้เพื่อลงโทษ เรื่องพระวินัยก็เหมือนกัน ทุกสิกขาบทที่บอกว่าแสดงแล้วก็พ้นนั้นไม่ใช่แสดงแล้วพ้นเป็นการยับยั้งตัวเอง ที่ชั่วมันก็ชั่วแล้วนรกเปิดคอยเราอยู่แล้วความเป็นเปรตก็เปิดคอยเราอยู่แล้ว ตามที่นิทานตัวอย่างตามที่บอกมา เนี่ยการที่ภิกษุจะต้องอาบัตินั้นต้องมี6อย่างคือ 1ต้องด้วยไม่ละอายหนึ่งนี่หมายความว่ารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นอาบัติ แต่เราก็หน้าด้านพอใจด้านพอไม่มีความละอายกล้าละเมิด นี่ก็ต้องด้วยไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอาบัติหนึ่ง นี่จงอย่าลืมว่าแม้แต่บวชเข้ามา1 นาทีท่านถือว่าต้องรู้ว่าเป็นพระวินัย เหมือนกับคนในประเทศทั้งหมดที่ไม่เคยเรียนกฎหมายเขาก็ถือว่ารู้กฎหมายถ้าทำผิดแล้วก็มีโทษ เนี่ยว่าท่านจะบอกว่าผมไม่รู้เพราะเป็นอาบัติอันนี้ให้อภัยไม่ได้ เพราะว่าตามวินัยบังคับไว้แล้วว่าต้องเป็นแล้วก็ต้องถูกลงโทษ ถ้าขืนใช้แบบนี้อีกก็จะถูกไล่ไปอย่างพระที่มาจากนครสวรรค์ มีลีลาอ้างว่าไม่รู้บ้างอ้างว่าไม่มีบ้างทั้งที่เป็นคำสั่ง คนอื่นเข้าไปกันหมดแต่องค์นั้นมีลีลาหนักก็เลยต้องบังคับให้ไป นี่ต้องด้วยสงสัยแล้วขืนทำความจริงอาจสิ่งนั้นอาจจะไม่เป็นอาบัติแต่ว่าสงสัยว่านี่มันจะเป็นหรือไม่เป็น สมมติว่าของที่เราจะฉันต้องรับประเคนก่อน แต่บางทีเขาประเคนไว้แล้วลืมไป เมื่อลืมไปมาสงสัยไอ้นี่ประเคนแล้วหรือยัง เนาะมันก็ไม่เลยไม่แน่ใจตัดสินใจประเคนแล้วหรือยังก็ช่างเอานี่คิดว่าข้าท่ายคงจะประเคนแล้วก็เลยฉัน อันนี้ก็เลยต้องอาบัติเพราะสงสัย แล้วนั่นบอกว่าต้องด้วยสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควรหนึ่ง ในของที่ไม่ควรจะทำไม่ควรจะประพฤติไปทำเข้าอันนี้ต้องอาบัติก็ถูกต้องแล้ว ต้องว่าต้องด้วยสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควรหนึ่ง แต่ความจริงของในควรทำได้ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดวินัย ต่อสงสัยคิดว่าไม่ควรแต่ขืนทำก็เลยต้องเพราะการสงสัยข้อนี้ อีกรายการหนึ่งต้องได้ลืมสตินี่คำว่าลืมคำว่าเผลอไม่มีในพระ ถ้าหากว่าท่านมีจรณะ15ครบถ้วนท่านมีบารมี10ครบถ้วน ท่านมีที่บ่ายครบถ้วนท่านมีพรหมวิหาร4ครบถ้วน แล้วเรื่องอาบัติทั้งหลายทั้งหมดนี้มันจะมีได้ยังไง ข้อว่าศีลและสมถาเราถึงพร้อมด้วยศีล ก็หมายถึงว่าเรามีสิกขาบททุกสิกขาบทครบถ้วน และอะไรมันจะมีขาดเรื่องศีล นี่ท่านว่าต่อไปว่าข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามซึ่งยกขึ้นเป็นสิกขาบท ที่มาในพระปาติโมกข์หนึ่งไม่ได้มาในพระปาติโมกข์หนึ่ง ที่มาในพระปาติโมกข์ก็ดูที่เรากำลังศึกษากันอยู่ ที่ไม่ได้มาในพระปาติโมกข์ท่านเรียกว่าพิสมาจารย์เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เป็นการเกี่ยวกับจริยาและมัญญาต อันนั้นละเมิดเข้าก็เป็นอาบัติมีโทษเหมือนกัน สิกขาบทที่มาในพระปาติโมกข์คือปราชิก4สังฆาทิเศษ13อนิยต2นิสกีปาจิตี30ปาจิตี92ปฏิเทสนิย4เสขิยวัตร75รวมเป็น220นับทั้งที่ นับทั้งอธิกรณสมถะด้วยเป็น227นี่มาว่ากันถึงตัวสิกขาบท ปราชิกนี่แปลว่าผู้พ่าย ใครต้องเข้าแล้วต้องขาดจากความเป็นภิกษุทันที ถึงแม้ว่าจะไปบวชใหม่ก็ไม่ชื่อว่าเป็นพระ เมื่อท่านที่ต้องปราชิกแล้วไปร่วมอุโบสถสังฆกรรมสังฆกรรมเขาก็เสีย ไปรับกฐินสังฆกรรมในกฐินก็เสีย เข้าไปบวชพระสังฆกรรมในการบวชพระก็เสีย เข้านาพานสังฆกรรมนาพานก็เสีย ข้อสำคัญนี้เข้าไปบวชพระพระของเขาไม่เป็นพระกลายเป็นเณรไป แล้วก็พระพวกนั้นไปกินกับพระไปนอนกับพระ โมอย่างนี้ลงนรกเป็นแถว บิดามารดาที่ลูกบวชเข้ามาก็ชื่อว่าลงทุนซื้อนรก เพราะว่าเข้าใจว่าลูกเป็นพระ ลูกเองก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นพระเพราะมีอุปัชฌาย์มีคู่สวดมีพระอันดับ แต่บังเอิญมีพระที่ต้องอาบัติปราชิกเข้าไปนั่งสักหนึ่งองค์ หรือว่ามีพระที่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสเข้าไปนั่งหนึ่งองค์อย่างนี้สวย หมดดี นี่สำหรับปราชิกท่านบอกว่ามีสี่สิกขาบทคือหนึ่งภิกษุเสพเมถุนต้องอาบัติปราชิก คำว่าเสพเมถุนธรรมหมายการได้ร่วมเพศระหว่างชายกับหญิง จะเป็นทวารเบาก็ดีเป็นทวารหนักก็ดีทวารปากก็ดีทั้งนี้รวมถึงสัตว์เดรัจฉานด้วย เมื่อร่วมแล้วให้องค์อวัยวะล่วงล้ำองค์กำเนิดเข้าไปเพียงแค่เมล็ดงาเดียวก็ต้องเป็นอาบัติทันที สองภิกษุถือเอาของที่เจ้าของไม่ให้ได้ราคาตั้งแต่5 มาศกขึ้นไปต้องอาบัติปราชิก ของที่เขาไม่ให้ไม่ได้รับอนุญาตถือด้วยอาการแห่งขโมย จงอย่าใช้คำว่าวิสาสะ พระเราจะเลวแบบนั้นไม่ได้ในเมื่อยังไม่รับอนุญาตจะใช้คำว่าวิสาสะเจ้าของจะยินดีนั้นไม่ได้ ผมไม่ให้อภัยในข้อนี้เขามักจะสอนกัน ว่าถ้ารู้จักกันแล้วก็ถือวิสาสะในฐานะที่ชอบพอกันอันนี้ไม่ใช่เลวมาก เป็นอันว่าเจ้าของเขาไม่ให้จะเป็นของส่วนบุคคลก็ตามเป็นของส่วนกลางก็ตาม ถ้าของส่วนกลางต้องรับอนุญาตจากผู้มีอำนาจบังคับบัญชาควบคุมก่อน ถ้าขืนไปทำเข้าต้องอาบัติตามนี้5 มาศกเท่ากับราคา1 สลึง แต่ผมว่าจะว่าแต่1 สลึงในครึ่งสตางค์ ถ้าว่าท่านมีเจตนาเป็นขโมยศีลห้ามันไม่มีแล้วและศีล227จะมีได้ยังไง นี่ไม่ต้องมาตั้งราคา5 มาศกแม้แต่ขี้บุหรี่นิดหนึ่งถ้าทราบว่าท่านขโมย ผมก็จะขอให้ท่านออกจากเขตของผ้ากาสาวพัดทันที เมื่อคนเลวๆนักบวชเลวๆอย่างนี้ไม่ควรจะอยู่ในขอบเขตของศาสนา และเรื่องเกี่ยวกับของเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยพระขาดจากความเป็นพระกันซะมาก เพราะปราชิกทุกสิกขาบทสิกขาบทที่สำคัญที่สุดก็เรื่องเกี่ยวกับการเงิน ได้ของที่เขาไม่ให้เนี่ยสิกขาบทที่2พลาดกันมามากเรื่องข้อที่1เกี่ยวกับคนข้อที่3เกี่ยวกับการฆ่าคน ข้อที่4เกี่ยวกับการโอ้อวดอันนี้ทำยาก ละเมิดยากเพราะเกรงว่าเขาจะไม่เชื่อถ้ารู้ว่าเขาไม่เชื่อไปทำเข้ามันก็เดือดร้อน ตอนนี้มาสิกขาบทข้อที่3ภิกษุแกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตายต้องปราชิก ข้อนี้ต้องมีเจตนาเป็นการกลั่นแกล้ง ทำให้เขาต้องตายไปถ้าไม่มีเจตนา สมมติว่าข้าศึกเข้ามาบังเอิญพระท่านมีปืนปืนนี้ถ้าใครถือไว้ถือว่าเป็นอนามาส ยังไม่ถึงว่าปรับอาบัติแน่นอนอนามาสแปลว่าไม่ควรจับ แต่ความจำเป็นมันเกิดขึ้นใครเข้าปืนมาวางไว้ ข้าศึกรู้แต่ผู้ร้ายจะเข้ามาฆ่าท่านท่านหยิบขึ้นไปยิงตั้งใจจะยับยั้ง ตั้งใจจะยิงขายิงแขนยิงขู่ไม่มีเจตนาจะฆ่าให้ตาย บังเอิญไปถูกตายเข้าไม่ต้องอาบัติปราชิก อันนี้ผมขอว่าไว้สั้นๆนี่สำหรับสิกขาบทข้อที่4การอดอุตริมนุสธรรม คือธรรมยิ่งที่ไม่มีในตนต้องอาบัติปราชิก นี่หมายความว่าเราไม่ได้ฌานเข้าใจว่าได้ฌาน เราไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคิดว่าเป็นพระอริยเจ้า หรือไม่ได้เป็นแต่ไม่ได้คิดอวดเขาคิดว่าไอ้การอวดเนี่ยมันจะมีลาภสักการะมาก เขาจะได้มีความเคารพนับถือมาก อวดด้วยเจตนาอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นอาบัติปาราชิก อันนี้มาสังฆาทิเศษ13สังฆาทิเศษนี้ต้องกันแล้วต้องอยู่ปริวาสกรรมจึงจะพ้น ผมขอร้องว่าทุกท่านอย่าเป็นมันเลยอาบัติ <coughs> แต่ขืนพร้อมที่จะเป็นอาบัติก็แสดงว่าท่านไม่ใช่พระพระแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับ จรณะ15เรามีครบเราจะไปกลัวอะไรกับเรื่องอาบัติ ศีลและสมถะเราถึงพร้อมในศีลสิกขาบททุกสิกขาบทเราปฏิบัติได้ครบมันก็ไม่มีอาบัติ บารมี10ถ้าเรามีไว้ครบอาบัติมันก็ไม่มี แล้วก็ สังโยชน์10ขอโทษไม่ใช่สังโยชน์ เรามีอาหาร4ถ้าเรามีอาบัติมันก็ไม่มี อิทธิบาท4ถ้ามีครบไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักใจคำว่าหนักไม่มี นี่สำหรับสังฆาทิเศษนี่มี13ข้อท่านว่าอย่างนี้คือ1ภิกษุแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องสังฆาทิเศษ ต้องมีเจตนาแกล้งให้มันเคลื่อนถ้าไม่มีเจตนาแกล้งให้เคลื่อน มันเสียดสีกับผ้าเคลื่อนเองอันนี้เป็นเรื่องของมัน2ภิกษุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องสังฆาทิเศษ นี่หมายความว่าต้องมีความกำหนัดอยู่นะ ถ้าไม่มีความกำหนัดอยู่ไปชนกันเข้าจับโดยไม่มีการตั้งใจ ไม่มีความกำหนัดไม่ต้องอาบัติสิกขาบทนี้ ทั้งนี้ก็ต้องคิดว่าถ้าบังเอิญอยู่กันคนเดียว มีสตรีบางคนแกถึงกับจะตายชักดิ้นชักงอมีอันตรายถ้าไม่ช่วยแกตาย แล้วก็มันจำเป็นจะต้องจับก็จับได้แต่ว่าอย่ามีจิตกำหนัดก็แล้วกัน <coughs> ถ้าหากว่าไม่จำเป็นมันก็ไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะโลกเขาจะติเตียน ข้อที่3ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดเกี่ยวหญิงต้องสังฆาทิเศษ รักอยากให้เขารัก พูดเกี่ยว ยกมือทำท่าเกี่ยวเขียนหนังจดหมายเกี่ยว แสดงนี้ไม่เกี่ยวมีโทษเท่ากัน ไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นอาบัติเหมือนกัน4ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดล่อหญิงบำเรอตนได้กามต้องสังฆาทิเศษ นี่ยังไม่ได้บำเรอนะเป็นเพียงล่อพูดล่อให้บำเรอ ต้องสังฆาทิเศษบอกว่านี่ขอฉันจับนิดสิ ฉันประคองหน่อยสิอะไรก็ตามตามลีลาของฆราวาส พูดให้เขาบำเรอแต่ยังไม่ถึงกับบำเรอแค่พูดเอาเขาแล้ว ข้อที่ห้าภิกษุชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาทิเสส นี่คนที่เขายังไม่ได้เป็นสามีเป็นภรรยากัน ถ้าเราไปทำอย่างนั้น เป็นการชักสื่อต้องสังฆาทิเสส แต่ว่าถ้าสามีภรรยากันเขาแตกร้าวกันไปช่วยพูดให้เขาดีกัน กลับคืนมาสู่อ้อมอกซึ่งกันและกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นเมตตาไม่ต้องสังฆาทิเสสตามสิกขาบทนี้ 6ภิกษุสร้างกุฎีที่ต้องก่อและโบกด้วยปูนและดิน ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของจำจะต้องจำเพาะเป็นที่อยู่ของตน ต้องทำโดยประมาณคือโดยยาว เพียง12คืบพระสุคต โดยกว้างเพียงแค่7คืบมันก็ยาว12ศอก กว้าง7ศอก วัดในรูปใน และต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนถ้าไม่สงฆ์แสดงที่ให้ก็ดี ทำให้เกินประมาณก็ดีต้องสังฆาทิเสส นี่หมายความว่าเป็นที่อยู่เฉพาะไม่เหมือนกับที่พวกเราทำกัน ที่พวกเราทำกันนี่ทำเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ไม่ต้องโดยสิกขาบทนี้7ถ้าที่อยู่ซึ่งจะสร้างนั้นมีทายกเป็นเจ้าของ ทำให้เกินประมาณนั้นได้คือจะทายกก็อนุญาต แต่ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนถ้าสงฆ์ไม่แสดงที่ให้ก่อนต้องสังฆาทิเสส หมายความว่าสงฆ์รับรองนะขึ้นสังกัดตนเองในการแสดงที่นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก8ภิกษุโกรธแกล้งโจทย์ภิกษุอื่นด้วยบัตรปราชิกไม่มีมูลต้องสังฆาทิเสส นี่พวกเราก็เคยโดนกันมาแล้วนะระมัดระวังให้ดีจะไม่พูดพล่อยๆเขา ถ้าสงสัยอย่าเพิ่งพูดต้องจับให้มั่นคันให้ตายให้มันแน่นอนจึงค่อยพูด แต่การโจทย์ลอยๆการบอกอาบัติชั่วหยาบแก่ของภิกษุอื่นแก่ฆราวาสก็ต้องเป็นอาบัติต้องระวังให้ดี9ภิกษุโกรธเคืองแกล้งหาเล่ห์โจทย์ภิกษุอื่นด้วยอาบัติปราชิก ต้องสังฆาทิเสส อันนี้เขาไม่ได้เป็นอาบัติ แต่แกล้งหาเรื่องซะเขาจะได้มีโทษตามนั้น แทนที่เขาจะมีโทษแทนที่เขาจะเสียชื่อเสียงไอ้เราเองกลับมีโทษ10ภิกษุภาคเพียรเพื่อทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมคือแนะนำประชุมพร้อมกัน ให้ละข้อประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส นี่หมายก็ยุให้เขาแตกกันยุให้รำทำให้รั่วก็พอเข้าใจนะ11ภิกษุประพฤติตามภิกษุผู้ทำลายสงฆ์นั้น ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส นี่ตามเขาก็ไม่มีอะไรมากผมว่าอธิบายเสียเวลาเปล่าๆ12ภิกษุว่ายากสอนยากภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อจะละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส ก็ไม่ยากนะ13ภิกษุประทุษร้ายตระกูลคือประจบคฤหัสถ์การประจบคฤหัสถ์ก็ถือว่าทำลายตระกูลประทุษร้ายตระกูลของพระพุทธเจ้า สงฆ์ขับไล่เสียจากวัดกลับว่าติเตียนสงฆ์ ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อละข้อประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส คำว่าสวดกรรมก็หมายถึงว่าประชุมพร้อมเพรียงกัน แล้วก็ชี้แจงให้ทราบ ตอนนี้สำหรับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องรักษาสิกขาบททุกสิกขาบทอยู่ในวงแคบ ขอได้โปรดอย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยงอย่างที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมักจะชอบสอนกัน ว่าทำอย่างนั้นพ้นทำอย่างนี้พ้นทำอย่างนี้ไม่มีโทษทำอย่างนั้นไม่มีโทษ ถ้ามีอารมณ์จิตอย่างนั้นแล้วก็อย่ามานั่งบวชเป็นพระทำไมเราก็ไปเป็นฆราวาสเสียดีกว่า เราสำหรับวันนี้ การแนะนำในเรื่องพระวินัยก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาเพื่อนสาธรรมิกะทั้งหลายสวัสดี